นะ
อ่ะสำหรับในวันนี้นะคะ นอกจากข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงท้ายของเราเราจะมีแขกรับเชิญด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับหนุ่มหล่อคนนี้นะครับ น้องเซ้นต์-ศุภพงษ์อ่านี่แหละ ตอนนี้เขาขึ้นแท่นเป็นผู้จัดแล้วนะ
ตอนนั้นมารายการของเราตอนนั้นมาในฐานะแบบนักแสดงจากละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่แต่ตอนนี้เขาจะมาพูดคุยกับเราถึงแม้จะไม่ได้มาในรายการ
นักแสดง เออ
แต่เขาจะวิดีโอคอลมาพูดคุยกับเรานะฮะ ต้องบอกว่าจากเป็นนักแสดงตอนนี้ผันตัวเองเป็นผู้จัดแล้วอีกหนึ่งตำแหน่งนะฮะเป็น
แล้วก็ยังไม่ยังไม่หมดนะ ยังเป็น co-producer ด้วยนะ
อืม
เออ คือทำหลายหน้าที่มากนะครับ เปิดเป็นบริษัทขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ซีรีส์เรื่องเนี้ยที่เขาทำอยู่ตอนนี้แอบหลงรักเนี่ยนะฮะ จะออกอากาศทางช่องสามของเราด้วยนะเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวนี้จะมาพูดคุยกับหนุ่มเซ้นต์กันนะฮะ ตอนท้ายรายการนะครับ
อ่าเดี๋ยวบ๊ายบายคุณอันติเมตหน่อยนะฮะ อะไรอ่ะ
และอย่างที่เราบอกไปนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้ว ขอต้อนรับน้องเซ้นต์ศุภพงษ์สวัสดีครับ
หล่อมาก สวัสดีครับ
อ่า
ครับสวัสดีพี่ๆทั้งสองคนเลยนะครับ
โอ้ยหล่อขาวใสมากฮะ
ครับเซ้นต์
ไม่เจอกันแป๊บเดียวฮะ
ครับ
เออ
ใช่ครับ
อ่าอุ๊ยไม่ได้สิตอนนี้เราไม่ได้คุยกับน้องในฐานะนักแสดงแล้วนะ
เออ ก่อนหน้านี้
เอ
ครับ
มาแบบในฐานะแบบนักแส
อ
<laughs>
ดงแม่ครัวคนใหม่ใช่ไหมมาเจอกันสองสามครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าในฐานะใหม่ใช่ไหมฮะ
เป็นผู้จัดเรียบร้อยแล้วยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับ ครับผมจริงๆยังไม่เรียกว่าผู้จัดหรอกครับจริงๆเป็นเป็นงานของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยจริงๆในในโปรเจกต์นี้ครับตอนนี้เพิ่งแบบว่าปล่อย launch โปรเจกต์ออกมาเป็นโปรเจกต์ใหม่ชื่อว่าแอบหลงรักครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ชมกันเนี่ยในช่องสามนี่แหละครับผม
อ่าโปรเจกต์ชื่อว่าแอบหลงรักเนี่ยมันเป็นอะไรฮะเป็นซีรีส์ใช่ไหมซีรีส์วายป่ะน้องเซ้นต์
ใช่ครับ เป็นซีรีส์ครับ
เออยังไงบ้าง
ซึ่งอันนี้เป็นซีรีส์วายครับ เป็นซีรีส์วายซึ่งเป็นเรื่องราวของซีรีส์เกี่ยวกับว่าเอ่อเรื่องราวของการแอบชอบใครสักคนแอบรักใครสักคนเนี่ยครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยซีรีส์เรื่องนี้ครับผมน่าจะเป็นซีรีส์ที่โดนใจใครสักคนเหมือนกับที่โดนใจเราประมาณนั้นครับ
อ่า
อันนี้คือเซ้นต์เป็นนักแสดงเองด้วย แล้วก็เป็นฐานะแบบ co-pro ด้วยเป็นผู้จัดด้วยหลายๆตำแหน่งเลยเหรอฮะ
ครับผมจริงๆจริงๆในเรื่องนี้ผมเอ่อไปเล่นรับเชิญอย่างเดียวครับโผล่มาตอนสองตอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าหลักๆที่ทำในโปรเจกต์นี้ครับเป็น co-producer ในโปรเจกต์นี้ครับ
อ่า co-producer ทำหน้าที่อะไรบ้างเซ้นต์เล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าเซนต์ต้องไปทำอะไรลงอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็คร่าวๆก็คือว่าเหมือนกับเราเราจะต้องมีการแบบประชุมก่อนนะครับแล้วก็มีการเตรียมพร้อมก่อน มีการเตรียมว่าเอ้ยเราอยากจะได้แบบว่าในโปรเจกต์เนี้ยเราอยากจะได้ภาพแบบไหน อยากจะเล่าแบบไหนอยากได้ story แบบไหนอะไรเงี้ยครับเราก็จะมีการเหมือนกับการคุยกันก่อนกับทางทีมงานนะครับก็จะเป็นทีมงานโปรดิวเซอร์เองผู้กำกับเอง co-produce แล้วก็ตำแหน่งต่างๆนะครับเราจะมีการประชุมกันเรื่อยๆจริงๆเราเราเริ่มโปรเจกต์นี้ได้ประมาณแบบว่าปีกว่าแล้วครับเรามีการแบบประชุมตั้งแต่บทละครมา
อืม
จนกระทั่งแบบ storyline ต่างๆจนกระทั่งเรามาถึงว่าตอนเนี้ยเราเริ่มแบบว่าเปิดกล้องไปบ้างแล้วเราเปิดกล้องไปบ้างแล้วครับผมก็พอเปิดกล้องแล้วก็มีการประชุมก่อนที่จะออกกองพอไปถึงหน้ากองแล้วก็ไปดูต่อไปดูว่าแบบเราอยากจะได้แบบภาพแบบไหนก็คุยกันตลอดเวลากับพี่ผู้กำกับกับพี่โปรดิวเซอร์ว่าอยากได้ภาพแบบไหนอยากได้แสงประมาณไหนอะไรประมาณนี้ครับ
เออเป็นยังไงทำงานหนักกว่าการเป็นนักแสดงไหมฮะเซนดูโหดมากเลยนะเนี่ย
โอ้เข้าใจเยอะขึ้นเลยครับคือจริงๆอะบางครั้งเราเราเราชอบมีแบบว่าเออแบบคำถามว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเรามีโอกาสได้มาเป็นเบื้องหลังอะครับเรารู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยเบื้องหลังอะทุกๆอย่างอะครับก่อนที่จะออกมาเป็นหนึ่งซีนที่เราแบบว่าปกติเวลาเราเราไปเล่นใช่ไหมครับเราจะดู
<laughs> อ่า
breakdown เราก็จะดูว่าเอ้ยหนึ่งซีนนี้เราต้องไปเล่นอะไรบ้างบทละครทุกอย่างออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่พอเราเป็นเบื้องหลังอะครับเราต้องคิดทุกอย่างหมดเลยว่าแบบมันคือหนึ่งซีนที่เราคิดมาในตอนที่ก่อนเราจะไปเล่นแล้วพอมันมันเป็นความแบบจุดเชื่อมอะครับพอเราเราเป็นเบื้องหลังเราเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แล้วเราเอาความเป็นเบื้องหน้าครับมาใส่ว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราอธิบายให้เขาฟังแบบเนี้ยมันจะทำให้ง่ายต่อการทำงานมากขึ้น
อ่า เออ
อืม
อืม
ประมาณนั้นครับ
และ
ในส่วนพล็อตเรื่องนี่คือเรามีส่วนช่วยเลือกด้วยไหมฮะว่าเราจะนำเรื่องเนี้ยมาทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับก็จริงๆมีการคุยกับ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 พี่แบบว่าทีมโปรดิวเซอร์ก่อนแหละนะครับว่าเอ้ยเราอยากจะแบบว่าทำซีรีส์วายก่อนพอเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำแล้วเราก็มาเลือกเรื่องกันครับว่าเราอยากจะทำเรื่องไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับที่ผู้จัดการผมเนี่ยเป็นแฟนคลับซีรีส์วายอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบว่าชอบนิยายวายก็เลยแบบเอามา
อ่า
research กันเรามา research กันว่าเอ้ยเราชอบเรื่องนี้เราอยากลองเรื่องนี้กันแล้วเราก็เลือกที่จะทำเรื่องแอบหลงรักเนี่ยมาทำเป็นในรูปแบบของซีรีส์ในการเล่าในรูปแบบของพวกเรา
ทำไมถึงหยิบเรื่องแอบหลงรักขึ้นมาทำเป็นซีรีส์ล่ะแต่ว่าต้องไปเจออะไรในเรื่องนี้ที่มันแบบโดนใจที่อยากจะถ่ายทอดออกมาเซนยังไงเอ่ย
มันสะดุดตรงไหน
ส่วนตัวที่ผมอยากอยากเล่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเออนำซีรีส์เรื่องนี้มาเล่าอะครับเพราะผมรู้สึกว่าเราอะมี feel ที่แบบว่าแอบชอบใครสักคนตัวผมเองหรือว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะเคยแอบชอบใครสักคนแล้ว
อ่า
moment ตรงนี้ผมเชื่อว่าใครๆหลายๆคนน่าจะคิดถึงว่าเอ้ยแล้วถ้าเราลองแบบว่าจินตนาการเราเป็นตัวละครนั้นเราไปตกหลุมรักใครสักคนแล้วเรามานั่งลุ้นว่าวิธีการที่จะแอบรักใครหรือว่าวิธีการที่เราจะบอกรักใครหรือว่าวิธีการที่ถ้าเกิดเราจะมานั่งลุ้นกันว่าเอ้ยวันเนี้ย เขาจะรักเราหรือเปล่าหรือเขาจะไม่รักเราผมรู้สึกมันเป็นมันเป็น moment ความรักที่แบบน่าสนใจมากครับแล้วน่าจะโดนใจใครหลายคนรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราไปเป็นคนคนนั้นแล้วเราจะแบบอินไปกับบทบาทอินไปกับเรื่องราวนี้ประมาณนั้นครับ
แต่ต้องยอมรับนะเซนเปิดตัวเมื่อวานนี้เปิดทั้งช่องทางของเซนเองเนี่ยฮะโอ้โห
แล้ว
ครับ
ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับสองเร็วมากเลยนะ
เมื่อวาน เมื่อวานนี้เหมือนเป็นการเปิดเปิด
ใช่ครับ จริงๆแบบว่าดีใจมากครับต้องขอบคุณทางแบบพี่ๆแบบทุกๆคนเลยทั้งทั้งแบบแฟนคลับซีรีส์เองแฟนคลับผมเองอะไรเงี้ยครับผมหลายๆคนที่แบบเราผู้ชมทุกๆคนที่ให้การตอบรับดีมากว่าแบบเออเราประกาศว่าเราจะฉายช่องทางไหนครับแล้วยิ่งไปกว่าด้วยคือจริงๆผมประกาศที่ประเทศจีนด้วยครับแล้ว
ช่องทางใช่ไหม
เออ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเออที่จีนเขาจะมีจัด rank ของแบบซีรีส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเมื่อวานแฮชแท็กของซีรีส์แอบหลงรักเนี่ยเออขึ้นเป็นอันดับสี่ของ
อ่าอ่าอ่า
Southeast Asia ของที่ประเทศจีนเลย
โห
อืม
ใช่ครับ
คือเมื่อวานเนี่ยคือเราอะทำซีรีส์อะคนรู้อยู่แล้วแต่เมื่อวานเนี่ยคือเราแค่ Public บอกว่าเราจะออกอากาศทางไหนได้ติดตามทางไหนคือคนก็
เปิดช่องทางว่าจะออกอากาศทางไหน
ใช่ครับ
ฮือฮากันเลยเหมือนกันนะฮะ
ครับผมซึ่งซึ่งเราก็ประกาศครับว่าเอ่อเราจะฉายกันเนี่ยครับแน่นอนสดกันเลยนะครับผมดูกันสดๆที่ช่องสามของเราเนี่ยครับหมายเลขสามสิบสามของเราซึ่งอย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าช่องสามนะครับผมจะมีแบบละครทุกเรื่องที่แบบว่าโอ้เต็มอรรถรสมากสนุกทุกเรื่องซึ่งผมก็เลยแบบว่ามีโอกาสครับผมเปิดตัวว่าเออเราเราจะเป็นซีรีส์นะครับผมที่จะมาฉายในช่องสามอะไรเงี้ยครับผมจริงๆต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยครับผมก็
อ่า เออ
เราไม่ได้ฉายแค่เป็นช่องสามสดๆเป็นช่องสามเดียวนะครับใครที่รู้สึกว่าเอ้ย ในตอนนี้อยากจะดูแบบผ่านแอปพลิเคชันจริงๆผม
ออนไลน์อ่า
สดๆใช่ครับผ่านทางสามพัทด้วยแล้วก็ rerun แบบจุใจครับแต่หลายคนบอกว่าเอ้ยอยากจะดูแบบย้อนหลังเต็มๆไปดูที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมแบบลงเดี๋ยวพอจบซีรีส์อะครับผมผมจะมีเป็น uncut พิเศษเนี่ยไปลงในเป็น YouTube Channel ของทางบริษัทด้วย
โอ้โ
อืม
ใช่ซึ่งซึ่งความพิเศษยิ่งกว่าครับด้วยว่าว่าเราอยากจะให้แบบว่าทุกคนได้เห็นความเป็นมุมกล้องของ
ห
โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ครับเราก็เลยใส่ความเป็น
อืม
โฟร์ เค เอช ดี อาร์ เนี่ยเต็มๆในของช่อง YouTube
อ๋อ
อ๋อภาพมันก็จะคมชัดเลยนะ นี่คือทำการบ้านมาดีมากเลยนะเซนเอาจริง
ใช่ครับ คือผมอ่ะดูซีรีส์เยอะมากแล้วแบบเราก็เป็นเบื้องหน้าแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราชอบแบบเนี้ยเราอยากลองแบบเนี้ยจริงๆใช้จริงๆผมยังแบบประสบการณ์ยังน้อยครับเราใช้ความว่าเราชอบอะไรเราอยากได้อะไรเราเราถามนะครับผมถามผู้ใหญ่ถามอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าลองทำแบบนี้มันจะดีไหมทำแบบนี้มันจะดีไหมอะไรเงี้ยครับผมก็ลองไปเรื่อยๆครับแต่ทุกๆครั้งที่การลองก็คือเราก็เพิ่มทุนของเราไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ
อ่านะ
ก็แสดงว่า
ซึ่ง
เพิ่ม
ตอนนี้
ซึ่งเรื่อง
ทุน
ก็คือ
นี้นี่คือจัดเต็มครับจัดเต็มเพราะว่าเราแบบว่าด้วยความช่วงโควิดด้วยเนาะช่วงนี้ก็เราก็ยังแบบว่าไม่สามารถที่จะแบบออกกองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นเราก็เลยสามารถที่จะแบบเออได้ลองถูกลองผิดเยอะมากก่อนที่จะแบบออกมาเป็นหนึ่งซีนของของแต่ละครั้งของแต่ละ love story อะไรเงี้ยครับ
พูดถึงนักแสดงบ้างดีกว่าเห็นว่าต้องใช้ความประณีตมากเลยนะเซนทีมงานเนี่ยกว่าจะคัดเลือกนักแสดงให้แบบว่าตรงตาม
ครับ
character ของนวนิยายอ่ะยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับจริงๆก็คือแบบว่าเรา เราแบบคุยกันเยอะมากครับเพราะว่าตัว character ของแต่ละตัวละครของความเป็นนิยายครับเราเชื่อว่าเวลาเราอ่านนิยายใช่ไหมครับเราจะรู้สึกว่าเราจะต้องจินตนาการไปตามนิยายว่าบุคคลคนนี้จะหน้าตาเป็นยังไงเขาจะมี
เออ
feel แบบไหนหรือเขาจะรู้สึกยังไงตามที่นิยายเขียนไว้อะไรเงี้ยครับพอเราได้รับโจทย์เนี้ยผมเลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนอ่ะอินไปกับบทบาทของตัวละครแล้วเป็นไปตามจินตนาการของตัวละครแล้วก็มีการคัดเลือกครับมีการทั้ง cast ด้วยอะไรเงี้ยครับผมเราเราเปิด cast กันพิเศษของเราอะไรเงี้ยก็มีการแบบมานั่งดูกันรวมถึงทัศนคติของบุคคลด้วยว่าเขามีความเป็นตัวละครนั้นหรือเปล่าอยู่ในตัวอะไรเงี้ย
โอ้โห
แสดงว่าอันนี้คือแบบ
ลงลึกเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เรารับบทแบบป่าดันไปเลยเต็มตัวนะฮะต้องผลักดันน้องๆนักแสดงทั้งหมดด้วย
ครับผม <laughs> ไม่แน่ใจว่าเรียกป่าดันได้ไหม จริงๆอยากอยากให้โอกาสน้องๆนะเพราะจริงๆตอนที่เปิดบริษัท Idol Factory มาครับผมรู้สึกว่าเออเราเราโชคดีที่เรามีโอกาสแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าผมบอกกับตัวเองตลอดว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสนะครับเราอยากส่งมอบโอกาสดีๆเนี่ยให้กับน้องๆแล้ววันเนี้ยเรามีโอกาสในในเส้นทางของเราเพราะว่าผมผมก็โตจากซีรีส์วายมาอะไรเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่าเราอยากให้โอกาสเนี้ยกับน้องๆ
อืม อืม
ที่เขามีความฝันผมเชื่อว่าความฝันของเด็กๆอะครับสำคัญมากแล้วถ้าเราต่อยอดให้เขาไปในทิศทางที่ดีเราเราอาจจะมีแบบบุคลากรดีๆทั้งในแวดวงต่างๆหรือรวมถึงวงการบันเทิงของเราเพิ่มขึ้นแบบว่าหลายๆอัตราเลยอะไรเงี้ยครับ
โอ
เออเซน้เซนเล่าเล่าพล็อตเรื่องให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมอะแอบหลงรักเนี่ยมันจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงอะ
ย อยากรู้แล้วว่าเรื่องราวประมาณไหน
จริงๆคร่าวๆครับคือตัวเนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับว่าเออหนุ่มน้อยที่ชื่อว่าโต๊ะครับซึ่งหนุ่มน้อยคนเนี้ยเขาแอบชอบรุ่นพี่ที่ชื่อเหนือ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวแบบแบบว่าสนุกสนุกอะครับว่าแบบพอเขาแอบหลงรักแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำสัญญากับกลุ่มของเขาว่าเฮ้ยเวลาเราหลงรักแล้วเราจะต้องมีแบบขอบเขตเขาว่าหลงรักเราจะบอกรักเขาดีไหมหรือเราจะไม่บอกรักหรือเราจะแค่ยืนอยู่นิ่งๆแล้วไปบอกรักเขาซึ่งเดี๋ยวใน story เรื่องราวครับเขาจะเล่ามากมายแล้วใน story เนี่ยครับมันจะมีความสนุกตรงที่ว่าคือตัวซีรีส์ครับผมอยากให้แบบว่ามันมีความ comedy ในตัวอยากจะให้แบบทุกคนแบบสนุกไปกับแบบว่าเกือบทุกซีนซึ่งแบบเราจะลุ้นมากเลยนะครับว่าทุกๆซีนของการหลงรักของตัวละครเนี้ยมันจะมีความตลกอยู่ครับ
เออเออเออ มีโบ๊ะ บ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ เออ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 
จะมีความตลกของเขาอยู่ที่เขาแบบเวลาเราเราอยู่ใกล้ใครสักคนหนึ่งที่เรารักนะครับเราจะทำตัวไม่ถูก
เออเออ
อืม
หรือว่าบางครั้งเรากล้ามากจนเราทำอะไรบางอย่างไปซึ่งบางครั้งมันอาจจะมันอาจจะถูกใจของเขาก็ได้หรือไม่ถูกใจเขาก็ได้ซึ่งเนี่ยครับมันเป็นมันเป็นเรื่องราวที่แบบลุ้นแล้วมันไม่มีตัวละครเดียวนะครับมันมีอีกหลายๆตัวละครที่มาสร้างสีสันอย่างแบบว่ามันจะมีเอ่อข้าวเจ้าสไตล์เองอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นการแอบหลงรักอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็มีอีกหลายๆคู่เลยครับในในซีรีส์ที่เราเราใส่เข้าไปในความแอบหลงรักทุกๆรูปแบบที่เรารู้สึกว่ามันต้องโดนใจใครสักคนหนึ่งสักรูปแบบอะไรเงี้ยครับ
เออ มีถ่ายทอดมาจากประสบการณ์ของ
ใช่
co-producer เองไหมฮะ
มีสักเส้นเรื่องไหม
ส่วนใหญ่ไม่ไม่ไม่มีไม่มีประสบการณ์ของ co-produce ครับแต่แบบเป็นการสันนิษฐานของ co-produce มากกว่า
อ๋อ
ไม่มีเลยเหรอ
ผมรู้สึกว่า
สันนิษฐาน
ไม่มีแบบ feel แบบไปแอบหลงรักหรือว่าใครแอบหลงรักเรา
เออถ้า ถ้าคนหลงรักแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้
ไม่มี feel แบบว่าเอ้ยเราเคยไปแอบหลงรักใครหรือว่าใครมาแอบหลงรักเราอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแบบเป็นสักเส้นเรื่องในเรื่องนี้เหรอฮะ
อะไรนะครับ อ๋อไม่ไม่มีเส้นเรื่องผมเลยเออผมว่าน่าทำเหมือนกันนะ
<laughs>
นะครับ
นอกจากที่เซนบอกมาว่าจะออกอากาศทุกคืนวันศุกร์ช่วงเวลาห้าทุ่มทางช่องสามแล้วก็ทางแอปพลิเคชันสาม Plus ใช่ไหมฮะแต่ไม่เห็นบอกเลยว่าจะ
ครับ
on air ให้ชมกันช่วงไหน
เร็วๆนี้
ช่วงไหน
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับใช่เพราะว่า
เร็วๆนี้นี่คือแก๊ปไหน
เดี๋ยวถ้าเริ่มเปิดเปิดแบบว่าสามารถกลับไปถ่ายได้เมื่อไหร่ครับแน่นอนเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปถ่ายเลยครับคือตอนนี้คือเตรียมซีนไว้ถ่ายเยอะมาก
อ๋อคือ
อ่า
ใช่ครับเพราะตอนนี้เป็นช่วงของมาตรการโควิด
เตรียมงานไว้ถ่าย
สิบเก้า ด้วยว่าแบบเออเราไม่สามารถที่จะออกกองได้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบว่าเออเป็นช่วงเตรียมพร้อมคือในขณะที่แบบว่าเรารู้สึกว่า
อ่า
ออกกองไม่ได้เวลาเวลาที่เสียไปนี่คือแบบเราทำให้แบบมีประโยชน์เลยนะครับเรามีการนัดประชุมตลอดคือผมมาประชุมล่วงหน้าแบบว่าทำ breakdown ล่วงหน้าเลยว่าแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะยกอันนี้ทำอันนี้ไปล่วงหน้าเพื่อแบบให้ประชุมน้อยลงที่สุดแล้วก็อาจจะช่วงเปิดกล้องเราอาจจะรีบแบบเปิดกล้องแบบอย่างปกติเราเราถ่ายถ่ายละครกันนะครับเราจะมีไทม์ไลน์ในการถ่ายใช่ไหมครับ
อ่า อ๋อ ลุยเลยใช่ไหม
อืมอืม
อ่า
อันนี้อาจจะแบบว่ารวบรวบถ่ายกันแบบเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
เซนดูแบบว่าคือเขาเรียกอะไรอ่ะคือคือโตขึ้นมากเลยในเรื่องของแบบ
ประมาณนั้นครับ
production อ่ะคือน้องแบบลงพอลงไปทำเองทั้งหมดคือจะรู้ทุกอย่างเลยต้องจับต้นชนปลายอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมีพัฒนาการที่เยอะมากเลยนะจากที่เป็นนักแสดงเองตอนนี้มาเป็นแบบ
ครับ
ผู้จัดแล้วอ่ะเออเหนื่อยไหม
โอ้คือจริงๆมันแบบมันเป็นคนละโลกกันเลยครับ <laughs> เพราะว่าผมอะผมตอนตอนที่แบบเราเริ่มทำนะครับจริงๆเริ่มต้นจากสร้างบริษัทก่อนที่ที่เล่าให้ฟังไปว่าเราเราอยากให้โอกาสใหม่ที่ทำให้เราโตขึ้นพัฒนาขึ้นวันนี้เราอาจผมรู้สึกว่าเราเรายังอาจเป็น
เออ
production เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเราเก็บประสบการณ์เราไปเยอะๆครับวันหนึ่งเราอาจจะแบบว่าได้มีโอกาสผลิตคอนเทนต์ที่แบบว่าอาจจะแบบว่าโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่แบบมีความแบบใช้แบบอุปกรณ์นู่นนี่นั่น ซี จี เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือผมอะใฝ่ฝันอยากจะทำซีรีส์ที่ที่แบบว่าหรือว่าละครหรือว่าภาพยนตร์อะไรเงี้ยที่ใช่แค่ในไทยผมรู้สึกว่าเราผมอยากตัวส่งผมอยากส่งออก
ครบรถเลยใช่ไหม
production ไทยไปต่างประเทศหรือรวมถึงส่งบุคลากรไทยไปต่างประเทศผมรู้สึกว่าการที่เราแบบอยากอยากพัฒนาเศรษฐกิจส่วนตัวเรียนเศรษฐศาสตร์มาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากอยากจะให้แบบว่าวงการบันเทิงเนี่ยมันช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยเพราะผมเชื่อว่าหลายๆประเทศนะครับเขาใช้วงการบันเทิงในการขับเคลื่อนนะแล้วประเทศไทยอะครับจริงๆเรามี
อ่าอ่าอ่า
production ที่มีคุณภาพมากแต่บางครั้งสิ่งที่เราอาจเราอาจจะขาดไปในในบางอย่างแล้วผมเชื่อว่าการที่เราแบบพัฒนาไปเรื่อยๆครับวันหนึ่งมันจะทำให้วงการบันเทิงไทยอะแบบว่ามีอะไรที่แบบเต็มขึ้นเติมเต็มขึ้นเติมเต็มขึ้นอาจจะมีคนรุ่นใหม่มาเติมเต็มหรือว่าอาจจะมีแบบว่าการจับมือระหว่างคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ทำให้ให้แบบว่าประเทศไทยหรือว่าทำให้แบบว่า
ผลักดันได้
วงการบันเทิงเราเนี่ยพัฒนาขึ้นยิ่งขึ้นไปอีก
เออ
ครับ
น้องเซนพี่แอบถามหน่อย
อืมโอ้ไอเดียดีไอเดียเยอะนะฮะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออเพิ่งยี่สิบสามครับ
โอ
มาไว้มากเซนดูดิเออ
เพิ่งยี่สิบสาม คือแบบมีแบบเป้าหมายในชีวิตเยอะมากนะฮะ
ไม่แต่ที่แน่ๆพี่รู้สึกว่าดูเหมือนเราจะต้องได้เจอกันบ่อยแน่เลยแถวแถวช่องนี่แหละหรือเปล่าหลังจากเป็นผู้จัดแล้วว่า
เออมีมี มีแนวโน้มครับมีแนวโน้มครับเราอาจจะได้เจอกันบ่อยๆอาจจะได้แบบอย่างน้อยๆเราจะไปโปรโมทซีรีส์แอบหลงรักครับ
เออนะฮะ เออนะฮะ
หรือว่าสถานการณ์ดีขึ้นอาจอาจจะพาน้องๆไปที่รายการก็ได้
อ่านะ
แล้วจะไม่มีมาเล่นละครเหรอฮะ
ครับ อะไรนะครับ
จะไม่มีมาเล่นละครกับช่องสามเหรอฮะ
ตอนนี้ก็ <laughs> รอรอผู้ใหญ่นะครับถ้าผู้ใหญ่ทางช่องเมตตาก็ยินดีครับ
อ่า
ตอนนี้รับทุกเรื่องครับผมตอนนี้แบบว่าอยากทำงานมากครับ
เออนะรับทุกเรื่องรู้กันอยู่นะเซนนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคให้น้องเซนฝากกับแฟนๆหน่อยครับผม
ได้เลยครับ ก็ฝากซีรีส์แอบหลงรักด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์แบบว่า comedy lovely feel good นะครับ ใครที่แบบว่าเอออยากจะดูแบบซีรีส์วายแบบ feel good feel good หรือว่าแบบ comedy comedy นะครับผมแน่นอนแบบว่าอยากให้ทุกคนติดตามครับกับซีรีส์แอบหลงรักนะครับผมก็เราจะฉายกันแน่นอนที่ช่องสามนะครับผมใครที่กำลังแบบว่าเฮ้ยเราจะแบบว่าดูสดๆกันช่องทางแบบในทีวีแล้วแอปพลิเคชันดูช่องทางไหนดีนะครับผม
อืมอืม
อ่า
แนะนำเลยนะครับผมที่แอปพลิเคชันสามพักดูสดสองช่องทางเลยก็ได้ หรือว่าใครอยากดูแบบจุใจนะครับผมในช่องทาง YouTube นะครับผมของทางแบบว่า Idol Factory เองนะครับผมแน่นอนว่าสนุกและมันทุกช่องทางและทุกช่องทางผมผมจะบอกว่าเราจะมีความพิเศษที่แตกต่างกัน อยากให้ทุกคนดูทุกช่องทางจริง
อ่า รอติดตามกันได้
แต่จะได้ดูเมื่อไหร่ต้องขอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนไม่ได้เปิดกล้อง
น้องบอกเร็วๆนี้
ใช่ครับ จริงๆอยากอยากฉายเร็วๆนี้เลยครับแต่
สถานการณ์โควิดดีขึ้นเปิดกล้องเมื่อไหร่
เออ
ว่าเปิดกล้องไม่ได้ครับตอนนี้
ได้ฉายแน่
<laughs> อันนี้ก่อนก่อนจบกับน้องเซนครับน้องเซนให้กำลังใจแฟนๆของเราหน่อยเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะเนอะ
ครับ ครับ ได้เลยครับ ใช่ครับก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมก็ในช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าแบบว่าจะเจอผลกระทบเหมือนกันส่วนตัวผมเองผมก็โดนผลกระทบหนักเหมือนกันทั้งแบบหลายๆอย่างธุรกิจเองหรือว่าในในทางของ
เออนะครับอยากบอกอะไรบ้างเอ่ย
production เองก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมผมเชื่อว่าจริงๆเราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแหละครับพวกเราชาวไทยอะไรอย่างเงี้ยเราจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจกับทุกคนช่วงนี้ก็นะครับผมอยากให้ทุกคนเหมือนกับว่าแบบว่า play safe ตัวเองอาจจะแบบใส่แมสหรือว่าใส่แบบว่าใช้เจลล้างมืออะไรอย่างเงี้ยหรือช่วงนี้ที่ทุกคนแบบว่าเอออยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเหมือนกับว่าแบบว่าแบบพยายามให้ตัวเองแบบว่าแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะนอนหลับพักผ่อนเยอะๆหรือว่าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนแล้วก็ผ่านพ้นในช่วงแบบว่าช่วงนี้กันไปนะครับผมเชื่อว่าถ้าผ่านพ้นช่วงนี้ไปเราจะมีอะไรดีๆหรือว่าเราจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับพวกเราแน่นอนนะครับสู้ๆกับทุกคนครับ
อืม
อ่าน้องเซนก่อนก่อนวางสายให้แฟนๆได้
โอเค
ครับ
capture หน้าจอหน่อยถ่ายภาพนิ่งอย่างนี้อ่าให้เขาไปโพสต์กันหน่อยแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กนะบอกว่ารอแอบหลงรักนะรอแฮชแท็กแอบหลงรักอย่างนี้นะเออ
ได้ครับ ครับ ได้เลยครับ
อ่าพร้อมนะครับอ่ะแปะมาหนึ่งสองสาม อีกแอคหนึ่งนะหนึ่งสองสาม อ่าโอเค
อ่าขอบคุณเซนนะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากครับ
น้องเซนนะครับ
ขอบคุณคร
ครับมีโอกาสไว้
ขอบคุณนะครับ
ับ
เจอกันครับน้อง
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันบ่อยๆที่ช่องครับ
ครับตามนั้น
อ่า
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ อ่านะฮะน้องเซ้นต์-ศุภพงษ์นะครับอย่างที่บอกไปนะฮะก็มาเป็นผู้จัดแล้วนะครับซีรีส์นะซีรีส์วายแอบหลงรักเดอะซีรีส์ก็รอติดตามกันได้เร็วๆนี้นะฮะฟังจากพล็อตเรื่องก็น่าสนุกนะ
ทำซีรีส์ อืม
เออนะฮะ
มันเป็นเรื่องที่แบบหลายคนประสบปัญหาแบบ เจอเหตุการณ์เดียวกันแบบแอบหลงรักใครชอบใครอะไรอย่างงี้มันอาจจะมีให้แบบ
แอบหลงรักหลายรูปแบบปกติเราจะเจอแต่ว่าความรักหลายรูปแบบแต่นี่คือแอบหลงรักหลายรูปแบบ
ให้ติดตามนี้ อืม
นะฮะ